นางเอกสาวจากแดนกิมจิครับ น้องยูกิ เพ็ญผกามาเปิดใจหาพี่หาน้องกันแล้วกันครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โอ้ยมันโดนจิต อ้าวมันโดนใจ ความหล่อทะลักทะลวงถล่มทลายเสียวไปถึงข้างใน เชื่อตับไตไส้พุง อย่างนี้มันสิเข้าท่าอาการสูดซาเลือดสาวมันพุ่ง เมื่อเห็นเธอยิ้มส่งสายตาเหมือนช้างรับสุงหัวใจแทบพุ่งเข้ากอดรัดเธอ มาสิฉันพร้อมจะเปิดหัวใจบันเจิดพร้อมเปิดเสนอ สินค้าของฉันรับประกันมือหนึ่งนะเธอรับรองได้เจอไม่มียอมแน่
เปิดใจเปิดมาดูข้างในดีกว่า
ให้เต็มลูกหูลูกตาของจริงจะเต็มอยู่แล้ว
แหวกใจแหวกมาดูข้างในใสสด
ขาวเนียนใสหมดจดอะละอะแหลมแจมแจว
เปิดดูจะได้รู้ไม่ได้โกหก
ไม่ใช่น้ำครกห่อหมกไม่เคยปกปิดอยู่แล้วสี่ห้องหัวใจของฉันไม่ต้องต่อแถวหากเข้ามาแล้วรับรองจะติดใจ อย่าช้าเดี๋ยวพระสนิมก่อเห็นมะพร้าวให้รีบชอจะได้รู้ว่ารสหวานตอนนี้เปิดใจให้เธอรับทานหล่อโดนใจจนอาการ มันอ่อนมันไหว โอ้โอ้ยมันโดนจิต อ้าวมันโดนใจ ความหล่อทะลักทะลวงถล่มทลายเสียวไปถึงข้างใน ตับไตไส้พุง โอ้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  อ้าอ้าอ้า โอ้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  ขอเสียงแดนเซอร์ชายแท้หน่อยค่ะ สุดยอดค่ะ
เปิดใจเปิดมาดูข้างในดีกว่า
ให้เต็มลูกหูลูกตาของจริงจะเต็มอยู่แล้ว
แหวกใจแหวกมาดูข้างในใ
ขาวเนียนใสหมดจดอะละอะแหลมแจมแจว
เปิดดูจะได้รู้ไม่ได้โกหก
ไม่ใช่นมครกห่อหมกไม่เคยปกปิดอยู่แล้วสี่ห้องหัวใจของฉันไม่ต้องต่อแถวหากเข้ามาแล้วรับรองจะติดใจ อย่าช้าอย่าพลาสนิมก่อเห็นมะพร้าวต้องรีบชอจะได้รู้ว่ารสหวานตอนนี้เอาเปิดใจให้เธอรับทานหล่อโดนใจจนอาการ มันอ่อนมันไหว โอ้โอ้ มันโดนจิต อ้าวมันโดนใจ ความหล่อทะลักทะลวงทะลมทลายเสียวไปถึงข้างใน ตับไตไส้พุง ขอบคุณค่ะสวดให้แน่ค่ะพี่น้องผ่านไปกับงานเพลงเปิดใจโอ้ ขอหายใจจะเข้าค่ะพี่น้อง เมื่อยแห้งนะคะเต้นยุคขางหันเต้นให้กำลังใจอายุน เต้นล่ำสิงมวนค่ะก่อนอื่นขอกราบสวัสดีพี่น้องทางไลฟ์สดยังเป็นทางการค่ะน้องยูกิเพ็ญผกาสวัสดีพี่น้อง FC หมอลำเสียงวิหคสุภูสุคนค่ะเมื่อนี้กะ พอกันกับไลฟ์ Happy Birthday บอสนกพงศกรนะคะหัวหน้าใหญ่ของหมอลำเสียงวิหคค่ะพี่น้องร่วมอวยพรให้ได้นะคะมื่อนี้ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะจากพี่น้อง FC สุภูสุคนค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะคะพี่น้องที่เพิ่งเข้ามากะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานหมอลำเสียงวิหคทุกคนด้วยนะคะ
ครับผมผ่านไปนะครับกับน้องยูกินะครับ
ป้าได้ผู้ใดนี่มารอเถอะ
<laughs>
คิดฮอด
กอดไหมกอดดีๆ
ก่อนไหม
เอ้ยคิดฮอดด้วยกันนั่นล่ะ
ว่าพอกันตั้งหลายมือ
ครับ ไอ้กับเบิ้งให้กำลังใจน้องนะครับไล่ที่27ว่าหันนี่ เป็นหลวงพีแต่ว่าก็ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตอันหลวงลุงเบิ้งจากข้าวสะดอกพ่อให้กำลังใจน้องๆได้จะแป๊บนึงนี่แหละ มันหอดมองได้หัวกับระยานอดหัวบ่ได้และเศร้าเบิง <laughs> นะครับผมขอบคุณพี่น้องหลายที่สนับสนุนน้องๆนะครับทีมงานหมอลำเสียงวิหคนะครับเป็นครอบครัวใหญ่นะครับพี่น้องเนี่ยเขาเอิ่นว่าครอบครัวจริงๆองค์กรพิสูจน์ให้พี่ให้น้องได้เห็นพิสูจน์ให้กับ ตัวของนกเองได้เห็นพร้อมนะครับดีใจนะครับบ่เสียเมื่อยแล้วก็ ไม่เสียแรงที่นกได้ ตั้งใจทำงานตั้งใจนะครับสานต่อวงหมอลำเสียงวิหคมาตั้งแต่ช่วงวิกฤตแรกๆนะครับผม พ่อนกเห็นไหลที่17มหันนี่คือ ความเมื่อยทั้งหมดที่มีนะครับ คือหายไปเลยนะครับ คือดีใจมากแล้วก็ภาคภูมิใจในโตน้องๆ เสียงวิหคทุกๆคนสปิริตของนักแสดงทุกๆคนด้วยนะครับ ผมเก่งมากๆเลยนะครับ กะให้แม่น เป็นไปได้ลูกที่ลูกขึ้นตบมืออยู่ผู้เดียวเลยล่ะนะครับเมื่อนั้นคือภูมิใจหลายอีหลีพี่น้องครับ เห็นแววตาเห็นรอยยิ้มเห็น นักดนตรีก็ห้าวหาวเมื่อนั้น หาวเป็นพิเศษเลยนะครับ ผม น้องๆแดนเซอร์ก็หาวนะครับ นี่แหละนะครับย้อนว่ามีแรง support นะครับ ผมมีแรง ความฮักความเมตตาจากพี่จากน้องนะครับ ลูกหลานจังยืนหยัดอยู่ใดฮอนมือนี้นะครับ
ค่ะ
กราบขอบพระคุณครับกราบลงแถบตักพี่น้องสุขุสุขคนเด้อนะครับผมโอ้ยบอกกันสิว่าถึงไอ้ว่าได้เบาโดนแล้ว
ขอบคุณมากๆค่ะ
<laughs> นะครับ ถือว่าโดนสำหรับนกเลยแหละครับ ผมสิบหามือนี่ก็คือ เพลงก็ลืมไปหลายเพลงคือกันนะครับ
ก็โดนอยู่ได้อาย
ล่างเลยล่างสมองเลยผลงานเพลงแบบแทบจำไม่ได้นะครับพี่น้องครับเอาช่วงนี้ขออนุญาตรองผลงานเพลงครูกับน้องยูกิครับ เพลงอย่างเฮ้า